โอ้ my god ทุกคน
แล้วก็นี่อันนี้ถ้าเกิดเราเก็บแล้วเราไม่ได้โน้ต
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ดูไปก็เปิดถ้าได้ใช้ได้เราจะได้ลงโปรแกรม After Dark ในเครื่องถ้าจะไม่ได้แผ่นพี่จะพังไปด้วย1 2ถ้าเรามีเครื่องคอมอ่ะเราก็ต้องมีปรินเตอร์
มาลุ้นกัน ครับ
VR รุ่นแรกๆ Atari
อุ้ย
520 ST ประมาณนั้น
จอ iMac พี่ฝึกมวยจีนด้วยเหรอ
พี่ฝึกแต่สแกนเนอร์รุ่นแรกเป็นลูกกลิ้งลูดผ่านเอกสาร
อันนี้คุ้นมาก
ความน่ารักน่ารักเครื่องฉายหนัง 16 มิลกล้องโพลารอยด์ Sansonic MSX ของ National
Night Vision
Power Glove ชาพาโนรามาจะมีเรือป๊อกแป๊ก
อ๋อปอนโย
ในที่สุดในเมืองไทยเราก็ยังมีเครื่องที่มีไดร์5นิ้วเหลืออยู่
ตอนนี้เราเดินดุยๆมาอยู่ในซอยหนึ่งอยู่เส้นจรัญเว้ยทุกคน วันนี้เราจะมาหาบ้านพี่บี เนื่องจากอะไรรู้ไหมจำงานคอมพิวเตอร์ครั้งแรกที่เราไปกันได้ เราเอาคอมพิวเตอร์ที่ได้มาจากบ้านที่ถูก freeze ไว้ตั้งแต่ยุค 90 ของคุณ A ถ้าจำได้นะ ผมไปยกเคสของที่นั่นมาได้ทำการดิวกับคุณ A เพื่อที่จะนำมาบูรณะ แล้วก็ได้ฝากทาง Retro PC Thailand ให้ช่างมิวเป็นคนดูแล คราวนี้คือเรามารับคอมที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองว่าคอมพิวเตอร์จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือผมว่าน่าจะบ้านหลังนี้นะ เรามาเคาะประตูเรียกพร้อมกันดีกว่า มาตะลุยบ้านพี่บีนะครับโอ้โหทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านพี่บีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับพี่ พี่บีนะครับ นี่คือเรโทร
นี่คือบ้านล้าง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ บ้านคนบ้านคน
บ้านก่อนบ้านก่อนบ้านก่อน
อ่ะวันนี้เอาคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้เรามารับคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมบ้านพี่บีกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ครับพี่บี
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณครับโอเคครับก็อย่างนี้ก่อนนิดนึงก็คือว่าตอนที่จินนี่ไปงานเรโทรคราวที่แล้วเนี่ยเขาฝากคอมมาให้กับน้องมิวก็เป็นพ่อมดประจำกลุ่มของเราเครื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าจะรอดไม่รอดอะไรเงี้ยน้องมิวค่อนข้างจะหาทางฟื้นได้พอสมควรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเครื่องคอมของจินนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ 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 เรียกว่าเป็นพ่อมดวงการนี้เลยก็คือซ่อมแบบว่าเหมือนมีเวทมนต์นะครับ
ใช่ ก็ใช่แต่ว่าเวทมนต์ก็แบบเราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเวทมนต์เขาแบบต้องเจออะไรบ้าง
โอ้ แล้วคือพี่บีกระซิบมาว่ามันมี
ครับ
drive อยู่ drive หนึ่งที่
ครับ
ไม่ได้เจอนานมากแล้ว
ใช่คือเครื่องของจินนี่เนี่ยจะต่างจากเครื่องอื่นๆก็คือว่าเราจะเห็นไดตัวเล็กได
ที่
A แล้วก็ไดใหญ่ได B ด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้พี่เปิดเครื่องติดแล้ว
ครับ เอ อ ครับ
นะครับพี่เปิดเครื่องติดแล้วก็ ไหนๆก็พี่ขอยืมเครื่องเราใช้นิดนึง
โอเค
นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวก็มาบ้านกันพร้อมกันนะครับทุกคน
เชิญครับมา
เข้าไปกันทุกคนนะครับเข้าไปกัน
ครับ <laughs> อันนี้ยามเฝ้าบ้านเรานะ
ว้าว รปภเข้าบ้าน
ยามเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านนะครับโอเค
ครับผม ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงอันนี้คือ
เดี๋ยวนะ screen saver ทุกคน
screen saver นะครับโอ้โห คือ
ตำนาน
ใช่อันนี้คือ3D Maze ใช่ไหมอันนี้
ครับ
screen saver ที่แบบเราคุ้นเคยกันและตอนนี้นะครับนี่เราอยู่กับเครื่องคอมของจินนี่นะครับ
ครับ
นี่ที่พี่บอกว่ามันหายากมากเลยคือส่วนใหญ่อะเราจะทัน CD-ROM กับไดเล็กแต่เราไม่ค่อยเห็นไดใหญ่แล้วที่สำคัญคือไดของเราอะดูสภาพมันดีมาก
นี่ทุกคน
สภาพมันดีมากพี่นี่ถึงกับต้องไปหาแผ่นที่แบบว่าใช้งานได้เลยได5นิ้วมันจะเป็น แผ่นแบบนี้นะ
พี่บีกำลังจะบอกว่าได5นิ้วที่ผมได้จากบ้านคุณเอมา
ใช่
ใช้ได้ถูกไหม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะนี่คือแผ่นนะครับ นี่คือแผ่นของได5นิ้ว ถ้าเป็นได3นิ้วจะประมาณขนาดนี้
ที่เราจะเรียกว่าได A
ได A
แต่เรามาดูได B กันดีกว่า
ได้ใช่ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้ดูก่อนว่าได A ได A รอดไหมได A ถ้าได A รอดนี่คือแบบว่า rare แล้ว แต่ว่าถ้าได B รอดนี่คือแบบว่าสุดๆเวลาใส่นะครับ
สุด ครับ
ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ๊บโอ้โหเนี่ย
โอ้โห
เห็นว้ายดูสิ
เฮ้ย
ดูสิมาโอเค
มา
โอ้โห อันนี้เป็น zip file นะ โอเค อย่างนี้แสดงว่าได A ผ่านแล้ว
ครับผม
คราวนี้เรามาลุ้นกัน
โอ้ยได A ไม่กืดกืดเลยนะ
นี่แผ่นพี่แผ่นนี้นะ นี่คือ
แผ่นนี้คือตำนานจริงๆอ่ะ
After Dark for Windows นี่คือ Screen Saver รุ่นแรก
ครับ
ครับ ถ้าได้ใช้ได้เราจะได้ลงโปรแกรม After Dark ในเครื่องนะครับ
โอ้โหทุกคนโคตรโหด
ถ้าจะไม่ได้แผ่นพี่จะพังไปด้วยนะครับ ได้โปรดขอให้ลุ้นหนึ่ง
มาลุ้นกัน เฮ้ย มา
โอ้ย สุดยอด
มาว่ะ
AD AD พี่โคตรคิดถึงเลย AD คือ After Dark โอ้ย
After Dark นะทุกคน
ใช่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 
โอ้เป็น screen saver ยุคที่เป็นยังเป็นแผ่นแบบเนี้ย
เอางี้ ติดตั้งเลยนะ
ติดตั้งเลยติดตั้งเลย
ติดตั้งเลย install
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมโอ้ยอ่านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หน้าตาเป็นอย่างนี้
โอ้ย After Dark
After Dark มา
Dark โอ้ยอะนี่อันเนี้ยคือ After Dark มันเวอร์ชันมันคือ 1990
ครับ
มันตั้งแต่ยังเป็น Windows 3.1
ครับ
ครับและติดตั้งเลยนะ
ติดตั้งเลยพี่
โอเค
ตายแล้วทุกคน
โอ้ย
ตายแล้ว เราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ดูดิ นี่เรากำลังอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
ตั้งแต่พี่อยู่ในกลุ่มคอมเรโทรมานะ2ปีนะตอนนี้สมาชิก 20,000 กว่าคนนะ
ว้าวครับ
พี่ไม่เคยเห็น not enough memory to install to modify system INI โอเคไม่เป็นไรไปต่อโอ้
คือไดเนี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่พี่บีเจอล่าสุดที่ใช้ได้มานานแค่ไหนครับ
ยังไม่เคยเจอ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่คือพี่มีนะ แต่ว่าก็แบบยังไม่เคยได้ลองติดตั้ง ยังไม่เคยได้ลองได้ใช้งานมีแต่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
โอ้โอ้
อันเนี้ยคืออ้าวให้ใส่ชื่อเจ้าของโปรแกรม
โอเค
เอาละครับจินนี่
ครับผมโอเค
อ้ว จินนี่เลโท
ครับผม
สมัยก่อนมีใส่ organization ด้วยนะไม่เกี่ยวกับว่าเขาบอกคุณต้อง
โอ้นี่
reboot โปรแกรมนะไอ้ยะ
โอ้โห
โอ้โห
เราไม่ได้เจอแบบนี้นานแล้วนะ
ใช่
เออไม่ได้เจอนานแล้ว
ดูดิ โลโก้ After Dark โคตรคิดถึงเลย
เออ
โอ้โห ขอบคุณมากที่แบบว่า อันเนี้ยในคลิปเนี้ยจะเป็น
ครับ
ประวัติศาสตร์เลยว่าเราในที่สุดในเมืองไทยเราก็ยังมีเครื่องที่มีไดร์5นิ้วเหลืออยู่ นะครับเนี่ยโอ้ย
ผมเชื่อว่าถ้าใช้ได้นี่นับเครื่องได้แน่นอนนะฮะ
นับเครื่องได้ครับเท่าที่พี่รู้อ่ะ
เพราะว่าขนาด
ไม่เกิน3คนนะ
ครับขนาดตัว Retro PC เองก็คือระดับประเทศละนะครับ
ใช่นี่ก็มี Intermission for Windows ก็เนี่ยเป็นพวก Screen Saver กนกนี่คือภาษาไทยครับ T Banner นี่เมื่อก่อนเวลาเราปริ้นพวก banner paint show โอ้โหเนี่ยเห็นไหมใช้ได้เพียบ
สุดสุดสุดทุกคน
สุดๆนะครับโอเคโหย
อะไรกันเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ดันใช้ได้เฉย
พี่ได้แรงบันดาลใจเอาพี่ต้องไปหาแบบเราให้ได้วะจริงๆพี่ต้องไปหาแบบเราให้ได้
จริงเหรอพี่ยังไม่มีเหรอ
พี่ยังไม่มีเครื่องที่สามารถนี่ไงดูดิเครื่องพี่
จริงป่ะ
พี่ยังมีแค่ได3นิ้วกับได CD-ROM ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ยังไม่มี
โอ้
ยโอเคเอามาดู After Dark นี่ครับ
โอ้ครับ
After Dark ถ้าเกิดเราจะนึกถึงเขาเลย
ครับ
ที่เป็นนี่เลยครับ Flying Toaster นี่ จำได้โอ้โห
screen saver ในตำนาน
ในตำนานแต่ว่าเครื่องเรามันเร็วมากเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนมันจะแบบบินช้า
ๆปกติมันช้ากว่านี้
ใช่นี่ครับ150แล้วนะ Pentium 150ไม่ใช่
Pentium 150นะ
ไม่ใช่กากๆนะไม่ไก่กานะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่สมัยพี่มันก็แบบพวก DX2 C SX 25แล้วกดเทอร์โบเป็น50
ใช่ไหม
อันนี้คือเร็ว3เท่านะครับไม่งั้นก็ไฟ
ของผมตอนนั้น Pentium 166
166ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้150
กึกกว่าอีกอ๋อใช่กึกกว่ากึกกว่าโอ้โหครับ
สุด
ยินดีด้วยอันนี้คือเป็นหนึ่งใน พี่ที่แบบโอ้โหแบบ เนี่ยพอเห็นมันใช้ได้นี่คือแบบโหโคตรฟิน
ฟินเนาะ
ฟินฟินพี่ต้องกลับไปหาละพี่ต้องกลับไปหาปกติพวกเนี้ยในกลุ่มคอมพี่อะติดแล้วก็เอาไว้แต่โชว์
ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ครับอันเนี้ยต้องแบบว่า
อนุรักษ์
เราต้องโทษเราแล้วจากเนี้ยไดมันแม่งจะราคาหายากหาเย็นขึ้นไปอีก
ครับผม
ทำให้คนอื่นเขาอยากกัน
นี่ Amazing มากเลยนะคือ
ใช่ใช่
มากันเรียวๆแล้วก็เราได้มาเจอเครื่องที่คุณมิวเป็นคนดูแล
น้องมิวน้องมิวนะครับน้องมิวว่าใครอยากรู้ว่าน้องมิวเป็นใครก็เข้ามาในกลุ่มคอม Retro PC นะครับเพราะว่าก็เป็นกลุ่มที่แบบว่าพวกเราก็ทำกันด้วยใจรักนะแล้วก็ค่อยๆแบบแล้วมันก็สนุกสนานดีแต่ละคนก็ต่างกันช่วยกันช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นก็ยินดีด้วย
ขอบคุณมาก
นี่ยิ่งกว่าหยกในหยกเพชรในเพชร
ครับผม
นะฮะโอเค
ในประเทศไทยนับเครื่องได้นะที่สามารถใช้ไดซ์นี้ได้นะครับ
ใช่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 
นับเครื่องได้
นับเครื่องได้นับเครื่องได้
หนึ่งในนั้นอยู่กับผมทุกคน
ใช่อันนี้ไหนนี่ไม่รู้ว่าได้ป่ะนะ
ซีดีไม่รู้ได้เปล่า
เดี๋ยวซีดีได้
Orange Rose ทุกคน
Orange Rose ใช่ไหม
ตำนานของพวกเรานะครับ
หนึ่งความฝันในวัยหนุ่มของเรา อ๋อเนี่ย Audio CD มาแต่ว่าเราต้องต่อลำโพงป่ะ
ต้องต่อลำโพงไม่มีลำโพงทุกคน
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่มานะเนี่ยอ่านอยู่นะ
โอ้ Winamp Winamp
อ่านอยู่อ่านอยู่
ใช่มันน่าจะอ่านอยู่
ครับผม
โอเคครับโอ้โห
นี่ก็เรียกว่า
ก็เรียกว่าฟินนี่เราก็ต้องกลับมาเป็นยุคนั้นอีกทีว่ากว่าจะฟังแต่ละเพลงเราก็ต้องมานั่งรออยู่นะ
แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ผมไปเจอนี่ฮะบทสรุปเกม
อ๋อบทสรุปเกมใช่ไหมอันนี้นี่อ๋อ
Command Conquest Red Alert 2ทุกคน
นั่นน่ะโอเคครับก็
อันนี้ใหม่เก่าพี่
อันนี้เก่าเก่าเก่า
เก่าใช่ไหม
เก่าเลย
เก่าตรงยุค
เก่าตรงยุคเลยครับ
Oh my god
โอ้ยอยากไม่จอทีก็นี่ก็กลายเป็นที่แขวนโน้ตภรรยาไปนะครับพ่ายแพ้พ่ายแพ้
ทุกคน โอ้
สิ่งนี้พ่ายแพ้
หมาห้อง
น้องคิโนะของคอยเฝ้าก็ อันนี้ก็อะไรนะครับ พี่ก็เก็บพวกจอทีวีแต่นี่ตัวนี้ที่หายาก
เข้ามาดูกัน
นี่คือเครื่อง Atari 520 ST
Atari 520 ST
ใช่รุ่นนี้แล้วก็เปิดติดด้วย
เปิดติดด้วย
เปิดติดด้วย
พี่บีเก็บของมาโหดจริง
ค่อยๆไป
นี่ฮะดูทีวีนี่ยังอยู่เลย
อันนี้
โซนี่
อันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
แฟนตาเซีย
เจ้าของร้านให้มา
เอาจริงเหรอ
เออนี่ได้มาให้มาเลยตัวนี้
ให้เลยเหรอ โอ้ใจดีมากเลย
ใจดีมากเพราะว่าเป็นลูกค้าเข้ามาหลายปีแล้ว
นะฮะ Famicom แบบ
Famicom
อุ้ยแสดงว่าพี่บีก็เล่นแบบเรโทรโอ้นี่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 อันนี้เลย
อันนี้เลยยุคเรา
โดโจ
โอ้โดโจนะครับโอ้โห
มีทุกอย่างเกี่ยวกับยุคสมัยเลยอะทุกคน
ครับคลังลับ
คลังลับ
คลังลับ
เรามาดูกันสักนิดนึงทุกคน
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วฮะ
อันนี้แฟนยังไม่เห็นนะเพราะว่าเขาก็จะไม่เข้ามายุ่งกับโกดังลับของเรา มาฮะเดี๋ยวทางด้านนี้ครับเดี๋ยวพี่พาไป
โอเคทุกคนเรายิงยาวตรงตามพี่บีไป
ยิง ตรงมาเลยครับก็
เนี่ยฮะ
เพราะว่าจริงๆก็คือที่จะส่วนใหญ่จะรู้จักพี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องคอมใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่จริงๆก็คือพี่ก็เก็บของในยุคต่างๆไปด้วยแหละครับ เก็บของในยุคต่างๆไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องพวกสไลด์หนัง 8 มิลหนัง 16 มิลอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
ครับเดี๋ยวนะพี่เปิด
ว้าว นี่เราพามา
ครับ
บุกนะครับเขาเรียกว่าเป็น
ลัง
ฐานลับ
คลังแสงคลังแสงใช่ไหม
คลังแสง
คลังแสงอ้าวยินดีต้อนรับครับ
โอ้โหเฮ้ย
โอเค
โอ้ my god
แล้วก็นี่อันนี้ก็คือเราจะมาไล่ก็คืออะไรนะนี่ก็คือพวกโน้ตบุ๊ก
ครับพี่
โน้ตบุ๊กอันนี้ก็รอฟื้นอยู่
เออ
โทรศัพท์
อุ้ยโทรศัพท์แบบหมุน
อันนี้โทรศัพท์โรงแรมนะมันจะมีปุ่มแบบพวกนี้เครื่องแฟกซ์ใช่ไหม
ใช่พี่
เออแล้วก็พวกอันนี้การ์ตูนกับแต่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่
อะไรอ่ะ
คือเราเห็นไดร์5นิ้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหมันใหญ่อย่างเงี้ย
อันเนี้ยคือพ่อของไดร์5นิ้วอีกทีคือไดร์8นิ้ว
ไดร์8นิ้ว โอ้โห ใหญ่มากมา
แผ่นมือมามากอะไรเงี้ยครับ
แผ่นมือมา
ไดร์8นิ้วมันจะมากับคอมยุคสมัยก่อน
สามารถอ่านได้ไหมพี่
พี่ตัวพี่อะตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีครับแต่ได้แผ่นมาก่อนประมาณนี้
โอ้นี่เรียกว่าคลังแสงเลยอะ
คลังแสงใช่ไหมแล้วก็
โอ้โห ทุกคน
ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก
โอ้ไม่ได้โอ้โห
เครื่องเล่นเลเซอร์ดิส
เลเซอร์ดิส
อะไรเงี้ยพวกทีวีจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้
โอ้โหโซนี่รุ่นไหนอะ
รุ่นแรกๆพี่ว่ามันใกล้ๆเคียงกับรุ่นตอนแบบ Apple รุ่นแรกๆ
ครับพี่
ครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกฟิล์ม
โอ้โหทุกคน
พวกฟิล์มนี่ก็จะมีอันนี้หนัง 16 มิล
ครับพี่
เครื่องฉายหนัง 16 มิลกล้องโพลารอยด์อะไรอย่างเงี้ยเครื่องฉายสไลด์
เฮ้ย
ตัวนี้ VR รุ่นแรกๆนะ
VR รุ่นแรก
เกม VR รุ่นแรก
มาตั้งแต่ยุค 80 อะไรพวกนี้เลย
ๆใช่
70 80
ก็เครื่องฉายสไลด์อ๋อแล้วก็นี่
ครับ
อันนี้คือพวกอะไรนะครับจอ terminal ของ IBM รุ่นเก่าๆใช่ครับ
ของ IBM
ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่เราเห็นในงาน Power Glove
อ๋อ Power Glove โอ้โหมีงานกล่องทุกคน
ใช่ครับ Power Glove งานกล่องโมเด็มอะไรเงี้ยครับพวกกล้องอยู่ข้างด้านนี้
งานกล่อง โอ้โห
แล้วก็ ทางข้างบนตัวนี้จะเห็นตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแบบว่าพาโนรามานะชาพาโนรามา
ชาพาโนรามาจอยาว
ยาวจอยาวแบน
แต่เป็นข้างหลังตูดใหญ่อย่างเงี้ย
ตูดใหญ่ขนาดนี้นะครับประมาณนั้น
โอ้โหนี่เรียกว่าต้นแบบของ LCD จอแบบผืนผ้านะ
ใช่ใช่ถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกทีวี Family ทีวีอะไรที่
โอ้โหพี่
สภาพอาการแบบไหนก็ ทำได้เท่าที่ทำได้
ขนลุก
นี่ printer ไงอ้าว
เฮ้ย โอ้ปรินเตอร์
printer dot matrix ใช่ไหมครับ
โอ้โหโคตรมีความสุขเลยทุกคนคือได้เข้ามาในห้องนี้ฮะเป็นเกียรติมากๆแล้วแบบ
ใช่ไหม อุ้ยขอบคุณครับ
คือจริงๆผมมีคลังแสงของผม แต่ว่าผมมาเจอคลังแสงของพี่นี่โอ้โหแบบโหดจริงทุกคนดูดิโอ้โห
เออ
ทีวีเขาแล้วคือเรียกว่าเราชอบอะไรซื้อเก็บ
นี่ อันนี้หายาก
อะไร
พี่ไปเจอเมื่อ 10 ปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ
10 กว่าปีที่แล้วไม่ได้ซื้อ
เออ
แล้วพี่ก็กลับไปญี่ปุ่นอีกที
ครับ
แล้วก็ไปหาร้านนั้นแม่งยังอยู่ที่เดิม
เอาจริง
จริงเออเนี่ย แล้วก็เจ้าของร้านก็ขายพี่มาแล้วพี่ไปหาอีกไม่ได้อีกแล้วนะ
หรอ
เออ
เดี๋ยวนะฮะพี่พี่สะสมอะไรด้วยเนี่ย
มันคือ
<laughs> นี่อะไร
อันไหนอ่ะพวกชาตามือใช่ไหม
ชาตามือก็เอา
ชาตามือก็เอา
เอาทุกอย่าง
อันนี้คือ
เออ
ในหนังเรื่องปอนโยอ่ะมันจะมีเรือป๊อกแป๊ก
อ๋อปอนโย
เออ ก็คือเรือป๊อกแป๊กในหนังอ่ะก็คือรุ่นนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
ก็คือตัวนี้แหละ
ใช่ตอนนี้แบบว่าใน eBay คือแบบตัวที่แบบใช้แล้วนี่คือแบบเป็นหมื่นเป็นอะไรมาหมดแล้ว
ครับ
พี่แบบกลับไปหาได้ตอนนั้นได้มาไม่กี่เยน 4,000 4,750 เยนก็ประมาณ1,000
โอ้ไม่แพง
ไม่แพง พี่แบบ
เออ
พี่แบบไม่ได้แล้วมันอยู่รอพี่มา10กว่าปีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเทียบกับความ rare นะทุกคน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ rare จริง
นี่แล้วก็
เออ
ทางฝั่งนู้นเราก็จะเห็นพวกคอมที่ฝังจอทีวีที่ฝังจอพวกนี้เห็นไหม
ให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆนะครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
นี่ฮะ
อ๋อ
Sansonic
Sansonic แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นวิทยุฝังจอ
โทษนะพี่พวกลังพวกนี้นี่คืออะไรฮะ
ฮะ
ลังพวกนี้
ลังพวกนี้ก็จะเป็นพวก
อุปกรณ์
หนังสือเก่าบ้างพวกอะไรบ้างแต่ก็คือเวลาพี่เก็บถ้าเกิดเราเก็บแล้วเราไม่ได้โน้ตนี่ไงเนี่ยที่พี่บอกเราว่า
อ๋อ นะฮะ
พี่มีfloppy disk 5 นิ้ว
ครับ
พี่มีของใหม่อยู่เลยเนี่ยอยู่ในเนี้ยแต่ยังไม่เคยทำให้มันกลับมาใช้ได้
อ๋อที่เป็นของใหม่พร้อมประกอบ
ใช่ใช่
นะครับ
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าประกอบจริงก็ใช้ได้เปล่าไง
พี่มีเครื่อง National ด้วยอะ
มี MSX นี่อ๋ออันนี้MSX ของ National MSX ก็คือ
โอ้
มาตรฐานของพวกอะไรนะครับ
ครับ
คอมอย่างคอมในญี่ปุ่นก็คือจะทำเป็นมาตรฐาน MSX เครื่อง MSX National ของ Sharp ของอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ข้างในก็มี
ผมมีไหม
Night Vision
ประมาณนั้น Night Vision ของเล่นเด็กไปเรื่อย
ของเล่นเด็ก โอ้โห
ประมาณนี้
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
อันนี้ก็พวกของเล่นวิทยาศาสตร์ พวกมือหุ่นยนต์ที่ใช้เป็นไฮดรอลิกอะไร
มือหุ่นยนต์ไฮดรอลิก
อันนี้ซอยอันเนี้ยอันเนี้ยคนดูน่าจะแบบว่า
ว้าวอ่ะ อันเนี้ยคุ้นมาก
อันเนี้ยยุคพี่
ใช่ไหม
ครับ เออพี่ก็ไล่เก็บซอยนี่แหละ
โอ้ทุกคน
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
แล้ว Initial D มายังไงครับเนี่ย
Initial D ก็ความชอบความชอบ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ไปลงเขาอากินะของจริงแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
เออ มันอยู่ที่กุนมะ
ใช่ไหมกุนมะ
แล้วก็แบบพอไปเที่ยวแล้วพี่ก็แบบว่า
ครับ
พอลูกเมียเข้าโรงแรมแถวคุซัตสึแล้วพี่ก็ยอมขับรถมาอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อไปลงเขาตอนกลางคืน
โหพี่
ฝนตกโอ้โหสุดยอดฟิน
เออแสดงว่า
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะสำหรับห้องที่เป็นคลังแสงนี่งานหนังสือหมดเลยเหรอพี่
ครับประมาณนี้ งานหนังสือเขาครับของคุณพ่อของอะไรเงี้ยแล้วก็การ์ตูนก็มีการ์ตูนก็มีเนี่ยเจ้าหนูอะตอมนี่พวกเจ้าหนูอะตอม
โอ้โหนี่ข้างในมี
ครับประมาณนี้ครับ
ทุกคน นี่ฮะเราก็เอากล้องซอกซอนชอกชัย
ซอกซอนครับก็อันนี้คลังที่กรุงเทพส่วนคลังที่สวนผึ้งราชบุรีก็ว่ากันยังมี
เอ้ายังมีอีกเหรอ โอ้โหทุกคนพี่บีเก็บโคตรโหดเลยอะ
โอเค
โหดจัดทุกคน
ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะ
ขอบคุณครับแหม
โอ้โห นี่คือ
โโห
เราแทบจะแบบว่าคร่าวๆนะ แต่ผมเชื่อผมเชื่อว่าเยอะจริง
คร่าวๆครับ เออ
ข้างในนี่ถ้าเจาะจริงๆ ผมว่าเป็นวันอะ
ครับว่าจะเริ่มปล่อยๆบ้างก็จะได้มีที่สำหรับรับของเข้าบ้าง
อ๋อ
ครับ
เมื่อกี้ยังเห็นหน้าบ้านพี่ยังมีจอคอมอะไรวางเต็มเลยอะ
ใช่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 
คืออะไรอะพี่
ไปดูทางนู้นใช่ไหมทางนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ นี่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ใช่ไหม
นี่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวปึ๊บ
โอ้โห นี่ฮะเรามาบุกบ้านพี่บี
มา
วันนี้นะ ต้องบอกก่อนว่า exclusive มากจริงๆจะมาเอาคอมเฉย
รถพี่ก็กลับมาใช้พวกอะไรนะ
ครับ
พวกเกม manual
โอ้เกม manual ครับ
เหมือนเดิม ครับ
เกม manual นะคลาสสิกเลย
ครับ
โอ้โหนี่พี่
ก็พวกนี้อะครับ พวกนี้ก็นี่ไงที่บอกแล้วว่าถ้าเรามีเครื่องคอมอะเราก็ต้องมีปรินเตอร์
อ๋อ เนี่ย printer
ink เนี่ยพวก
ต้องมีต้องมี
เนี่ย inkjet อะไรอย่างเงี้ยไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยก็
โอ้โหนี่พี่เก็บ
รอที่เก็บได้เออพวก
เออ
นี่ถ้ารุ่นเก่าๆนี่ใช่ไหมอันนี้นี่ไงมีแต่ว่าอันนี้โอ้โห
ครับ
พี่ยังไม่มีรุ่นที่แบบใช้งานได้แบบเราเลยอิจฉามากอิจฉา
โอ้นี่โคตรล้ำเลยอันนี้ล้ำจริง
เออใช่อันนี้คือสแกนเนอร์นะนี่
อ๋อสแกนเนอร์
แต่สแกนเนอร์รุ่นแรกที่สุดอะครับ
ครับ
จะเป็นแบบมือถืออย่างนี้
อ๋อมือถือสแกนไป
เราต้องเป็นลูกกลิ้งรูดผ่านเอกสาร
ที่สำคัญคือพี่บีมี
มี
โอ้โหมีทุกอย่าง
อะไรอย่างนี้แล้วก็
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
พวกฝั่ง Mac ใช่ไหม
เออ
นี่แต่นี่ไงนี่ซอยซอยไงพวก
อะไรอะ เฮ้ยซอยไงที่เราไปเจอกันที่บ้าน
อันนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับ
เอาซอยยังไม่ได้ต่อด้วย
นี่ยังไม่ได้ต่อ
โอ้โหพี่
ครับนี่นี่ตัวนี้ต่อแล้ว
โอ้ตัวนี้ต่อแล้วนะ
ตัวนี้ต่อแล้วอยู่ข้างบน
โอ้โหแล้วนี่
ครับ
จอ iMac
iMac
นะฮะโอ้โห
ครับประมาณนี้
คือ พี่มาวางกองแบบว่า โอ้โหแบบเห็นแล้ว
รอจ่ายก่อน อันนี้ก็พวก วิดีโอแบบที่เรายก
ใช่ไหม
ถ่าย
โอ้โห ทุกคน
ครับ ประมาณนี้
สุดสุดสุดนะฮะวันนี้
ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้คอมของเรากลับบ้านแล้วเช่นกันนะครับโอ้โหพี่
โอเค ของเรานะ พี่ว่าแบบครบจบนะ
จบเลยนะ
เออจริงๆนะพี่จะบอกว่าหาที่มันโอเคแล้วจบเครื่องเดียวนะ ดีกว่าแบบนี้ไม่งั้นพี่ต้องมานั่งหาไอ้นู่นนี่นั่นนี่ไม่จบสักทีขออนุญาตแนะนำคอลเลกชันของแฟนนิดนึง
สายมุ้งมิ้ง
แฟนมุ้งมิ้งแฟนพี่ก็จะชอบพวกมอนชิมอนชิชิเนี่ย
โอ้โห
มอนชิชินี่มันก็จะแบบมันก็จะมีความน่ารักน่ารักของเขาแล้วก็แต่ละตัวแต่ละลาย อันนี้ลูแปงอันนี้ก็จะเสื้อแดงนี่ก็จะเป็นลูแปง
เป็นลูแปง
เออ
ลูแปงก็คือเกมแฟมิคอมสมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่
อาตาลิ
อะไรประมาณอย่างนี้ครับ
ครับผม
ก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ป๊อปทอยมีซิวาเนียนอะไรเงี้ยเขาก็เก็บไปเรื่อย แต่ที่พี่ชอบพวกพี่ชอบมันก็คือพวกเจ้าชายน้อย
เจ้าชายน้อย
ใช่เจ้าชาย น้อย
The Little นะครับ
The Little Prince นะครับ
Prince
เจ้าชายน้อย
แล้วอันนี้ก็มาจาก
ไอ้โตโต
โตโตโร่
เออโตโตโร่ใช่ครับแมวโตโตโร่
โตโตโร่ โอ้โห นี่เรียกว่าเก็บสะสมนะฮะ
ครับนี่อ๋อมี ET นี่ไง
ET ก็มี
แต่นี่ ET ถ้าเกิดใช่ไหม ET
อ๋อนี่ ET ก็มี
ที่เราจะเห็นตัวนี้ก็คือเครื่อง Speak and Spell ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ฮะ
ใช่ไหม Speak and Spell
โอ้โห
นะครับ ก็ประมาณนี้
แล้วก็มีฮีแมนอยู่หน่อยนะฮะนี่
ฮีแมนฮีแมนอ๋อฮีแมนเออแต่อันนี้รุ่นใหม่แล้วนะ
อ๋อรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่ละรุ่นใหม่ละเออ
โอ้โหข้างล่างก็ยังมีกันดั้ม
มีกันดั้ม
เฮ้ยเป็นมันรุ่นไหนอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นรุ่นที่แบบยุคหนึ่งมันก็จะออกแบบพวกตัวแปลกๆ อันนี้งานไทยเห็นไหม
โอ้งานไทยก็มีเหรอ
งานไทยงานไทยแต่ไม่ใช่ไอ้นี่นะงานไทย งานไทยเป็นลูกหุ่นประกอบร่างแต่ไม่ใช่กันดั้มอันนี้
มันเอามาจากไหนพี่แถมฟรีหลักลูกอมหลากสี
ไม่ เอออันเนี้ยอันนี้เหมือน
ใหม่เก่าอะครับ
ทำกลับมาทำใหม่แต่เดิมมันมีอยู่นะ
อ๋อไอตัวนี้
ใช่ไหม
เออ แต่ดูมันตั้งแต่ตอนไหนพี่นี่ใหม่ล่าสุดเลยปะเอา
น่าจะพี่ไปเจอในงานไม่นานนี่
เนี่ยมีอินสตาแกรมนะฮะ
มีอินสตาแกรมแสดงใหม่แล้ว
แสดงว่า น่าจะเป็นการ reunion นะฮะ
คู่มือฝึกมวยจีนกับเฉินหลง
พี่ฝึกด้วยเหรอ
เออใช่ไหม
พี่ฝึกมวยจีนด้วยเหรอ
พี่ฝึกกระบองไฟแล้วไงพี่ก็ต้องฝึกมวยจีนด้วย
อ๋อพี่เป็นกระบองไฟด้วย
พี่ควงกระบองไฟด้วยครับแล้วก็อันนี้
โอ้ใช่พี่บีทำอยู่สวนผึ้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
พี่ทำเมืองผจญภัยอยู่ชื่อ The Backyard สวนผึ้งนะครับ
The Backyard สวนผึ้ง
นี่อันนี้ดาบวงพระจันทร์นะ
ดาบวงพระจันทร์นี่
ดาบวงพระจันทร์ใช่ไหม
อันนี้คลาสสิกมาก
คลาสสิกใช่ไหมครับก็เนี่ยประมาณละยุคเรานี่ยุคเราจริงๆก็เหมือนมีใช่ไหมมีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เดี๋ยว พี่ เดี๋ยวไว้วันไหนเราไปสวนผึ้งกันทุกคน
เอาไว้มาสวนผึ้งใช่ไหม
เราจะไปดูว่าพี่บีบอกว่า
คลังสวนผึ้งใช่ไหม
คลังสวนผึ้งนะครับน่าจะโหด
นี่อันนี้ขอบคุณพี่ซอยตีพี่ซอยตีวินเทจนะครับพี่ซอยตีเขาแบบว่าเขารู้ว่า
อ๋อนี่ คุณต่อ
ใช่พี่ต่อเขารู้ว่าพี่ชื่อพี่บีไงเขาก็เลยแบบเขาก็เลยแบบว่า เออเอาบีให้อะไรเงี้ย
อ๋อตัวบี
ตัวบีนี่ไงตัวบี
นี่
นี่ขอบคุณ
คุณต่อ
พี่ต่อนะครับขอบคุณพี่ต่อมาณที่นี้นะครับอันนี้กล่องซอยเล็กๆเป็นพวงกุญแจครับ
ครับคุณต่อ ครับผม อ๋อกล่องซอย โอ้โหแล้วเนี่ยมือถืออะไรอ่ะ
มือถือเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ทุกคน
อันนี้ Communicator ใช่ไหม Nokia Communicator ครับ
โนเกีย เออ
โอ้ยแบะ
เฮ้ยโอ้โห
ดูไปก็เปิดไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมโอ
มือถือแปลก้ครับวันนี้เจออีกหนึ่งเครื่อง
โอ้คือเครื่อง
โอ้โห
ซาเบา
โอ้โหซอเบาโคตรเก่าเลยของอะไรครับซันโยเหรอ
ครับ อันนี้ซันโยแต่ว่า
โอ้ my god
โซนี่ก็มี
โอ้ยโซนี่ก็มี
อันนี้ off record
Off record เออไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ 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 เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ขึ้นเซ็นเซอร์นะขึ้นเซ็นเซอร์ไว้
เออโอ้เซนเซอร์ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะ โอ้โหพี่บีที่เก็บแบบโอ้โหนี่ก็แบบของเล่นเก่าหมดเลยอ่ะ
โอ้ย เออใช่ไหม
เออ แล้วตลับดูดิเกมบอย
เออใช่ไหมแปลงเป็นแฟมเอ้ยพี่ยังไม่มี
เออ
Super Fam นะไว้ใครมีก็
ครับ โอ้
ทักมานะครับอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ครับผม โอ้
แต่พี่ก็สนใจพวกเครื่องยนต์กลไกเก่าๆอย่างนี้แหละเพราะว่ามันพอเราเข้าใจพื้นฐานมันอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่า
ครับ โอ้
เข้าใจปัจจุบันมากขึ้นอันนี้ก็นี่เครื่องจักรไอ้น้ำ
เออ เครื่องจักรไอ้น้ำ
เครื่องจักรไอ้น้ำแต่
อืม
ยังใช้ไม่คล่องอยู่นะครับประมาณนั้น
ครับ แล้วก็มี แฟมิคอมงานกล่องอยู่หน่อย
ฟามิคอมงานกองอยู่หน่อย
จอยโยกจอยสติ๊ก
มี
โอ้โห งานคุณแบงค์ไอว่า
ไอ้ว่าใช่ไหม
โอ้
แล้วยุคเรามันต้องสองหัวเนะ
ครับพี่
ก๊อปปี้กันแล้วก๊อปปี้กันไปกันมา
คือตอนนี้ของพี่บีวางระเกะระกานะแต่ดูแต่ละอย่าง โอ้โห อย่างโหด
ซ่อนซ่อนซ่อนไว้
เฮ้ยถ้าวางสวยๆนี่เจ๋งอ่ะเออ
ครับครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้ครับ
ครับ อืม
โอเควันนี้เรากลับมาต้นเรื่องของเราเหมือนเดิมนะครับต้นเรื่องเราเหมือนเดิมก็
อ่า ต้นเรื่องฮะต้นเรื่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ยินดีด้วยจริงๆนะครับยินดีด้วยจริงๆเพราะว่า
ครับ ครับ
อันเนี้ย พอมันมีไดทุกไดครบอ่ะเราจะมีทุกสื่อที่เราสามารถจะไปลองไปติดตั้งอะไรเงี้ยแต่พี่แนะนำว่าแผ่นเราถ้าเกิดเราได้แผ่นมาปุ๊บพอใส่อ่านได้ปุ๊บใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
save ลงฮาร์ดดิสก์ไปก่อนเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้
เพราะว่าแผ่นมันจะแบบมันจะไปสวรรค์เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ไง
แต่ว่าโปรแกรมเอาไว้ก่อนเพราะเราไม่สามารถจะเอาโปรแกรมมาลงยังไง
ใช่ ใช่ เพราะโปรแกรมมันหาไม่ได้อีกแล้วเงี้ย
ใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โหสุดสุดบอกเลยนะฮะ
สุดเลยครับ
เออ
อันนี้ก็เวลาเราจะ ปิดโปรแกรมอะไรงี้เราก็ต้องแบบว่า
ครับ
end task ก่อนโอเค end task end task
อ่า
โอ้โห
คลาสสิกคลาสสิกโอ้ยทุก คน
It's now safe to turn off your computer โอ้โห
นี่นี่
นี่ message ที่แบบว่า โหย
คู่ใจเรา
ลืมไปแล้วเลยลืมไปแล้วเลยนะครับsave ละ
<laughs> ครับผม
งั้นก็ นะครับ
ฮะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับโห
โอเคเลยพี่
พี่ตอนแรกกะจะ test เครื่องเราเฉยๆโอ้โห test ไป test มาแม่งโอ้โหเจอต่อเลยเจอต่อเลยแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ
โอ้โห ของดีเลย
เห็นแล้วฟินเลย
เออ
ครับ
เอาล่ะผมก็ถือว่าเป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งของผมคือ
ครับ
ผมจะมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งแล้วนะฮะก็คือเครื่องที่ส่งมาให้พี่บีทำช่วงแรกนะฮะ
ใช่ เครื่องนั้นก็ว่าเด็ดแล้ว
เครื่องนั้นคือผมมีความทรงจำ วัยเด็กนะฮะแต่เครื่องนี้คือได้มาจาก
เออ ครับ
บ้านคุณเอนะครับที่เด็กยุค90ที่ฟรีซห้องไว้ตั้งแต่ยุคนั้น
อ๋อ ใช่พี่อ่ะพี่ชอบตอนนั้นมากเลยพี่แบบว่าโหพระเจ้าช่วยหยุดเวลาไว้จริงๆไปลองดูได้เลยครับไปลองดูได้เลยครับ
ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปลองดู <laughs> ครับผม โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โหนี่เครื่องเราเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงเครื่องเราตัวนี้ก็คือว่าปกติมันจะเป็นหัว
ครับ
หัวเก่าเป็นแบบ DB9
ครับ
เป็น9 pin แล้วก็อันนี้ก็เป็นหัวแจ็คใหญ่ แต่อันนี้น้องมิ้วน่าจะแถมมันนี่มาให้ด้วย เพราะงั้นก็คือมาใช้กับรุ่นที่เป็น
โอ้
PS2 รุ่นหลังๆ ได้ก็ หรือถ้าเราเป็นรุ่นเก่าหาการเก่าได้ก็ถอดอันนี้ไปเลย
ครับ โอ้นี่เป็นเรียกว่าอะแดปเตอร์คู่ใจ
ครับ อะแดปเตอร์คู่ใจครับ
ครับเพราะถ้าไม่มีก็อาจจะเหนื่อยในการหาอุปกรณ์
ขอแสดงความยินดีด้วยนี่คือเพชรแท้เพชรแท้ในเพชรแท้ พิมพ์นิยม
ครับผม
พิมพ์นิยมทรงตรงปุ่มกลมแล้วแบบโอ้โหมีได้โอ้โหพี่แบบว่า
คลาสสิก
ได้โปรดเถอะได้โปรดขอให้มีอย่างนี้มาให้พี่อีกเครื่องนะพี่จะทิ้งเครื่องอื่นๆให้หมดเลย
โอ้โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นพี่
พี่จะยอมทิ้งเครื่องอื่นหมดเลยครับ โอ้โหฮะ
โอ้ผมเข้ามาก็ตายแล้ว
โอเคครับแหมครับ
โอเคครับพี่บี
ขอบคุณมากฮะ
โอ้โห
สนุกมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำคอนเทนต์ด้วย
ครับ คือตอนแรกไม่
คือไม่ได้เก็บของอะไรเลย
ได้เก็บของ
ไม่ได้เก็บของอะไรเลย
ไม่ได้จัดอะไรทั้งสิ้นนะวันนี้เรามาเรียวจริงๆแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้พี่บีทราบว่า
ครับครับ ก็ เรียวๆ
ผมจะมาถ่ายคลิปนะตามจริงผมตอนแรกว่าจะมาเอาเฉยๆ
อ๋อครับ
โอ้โหนี่ครับพี่บี
โอเคครับพี่ก็นึกในใจว่าอุ๊ยตายหายังไม่ได้เก็บของเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะรอดไหมวะอะไรเงี้ย
โอเคเลยพี่
แต่ไม่ไหวพอเจอไดร์5นิ้วใช้งานได้ มันต้องอ่ะมันคือประวัติศาสตร์ ในวันนี้เรามีเครื่องแรก
ครับ
ๆ ที่แบบว่าไดร์5นิ้วใช้งานได้ด้วยเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ ก็ในกลุ่มก็เดี๋ยวรอเจอดูจากคลิปของจินนี่แล้วกัน
ครับ
โอเคนะครับ
ก็คือเดี๋ยวมาแบบดูแล้ว
ครับ
มาลุ้นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูซีดีกันด้วยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือตอนนี้รอดแล้วคือไดบีเป็นตัวได 5นิ้ว
โอเค ใช่ใช่ ใช่
หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jinny Retro Game นะครับแล้วช่องทาง
ขอบคุณครับจินนี่เลโทรแล้วก็ของพี่บีนะครับ
ครับ
ก็คืออยู่เมืองผจญภัยชื่อ The Backyard สวนผึ้งนะครับ
The Backyard สวนผึ้งมีกิจกรรมอะไรบ้างพี่
มีกิจกรรม 9 อย่างก็จะมีแบบพวก zipline มีปีนหน้าผา มีแบบปืนเจลไปยิงกันอะไรเงี้ยสนุกสนาน ยิงธนู อะไรก็ตามที่ให้เด็กๆได้ออกมาใช้ชีวิต outdoor
ห่างจากมือถือ
ใช่ให้กลับมาเหมือนอยู่ในยุคลูกเรายุค 80 90 ยุคที่เรายังวิ่งเล่น เรายังทำอะไรทั้งวันโดยที่ลืมมือถืออะไรเงี้ย
โอ้ว้าวนะครับเป็นกิจกรรมน่าสนุกก็คืออยู่ที่สวนผึ้งเลย
ครับครับ ใช่ครับ อยู่ที่สวนผึ้ง
โอเคนะครับ
นะครับอยู่ที่สวนผึ้งใกล้ๆฟาร์มแกะเซนเนอรี่กับตลาดโอ๊คปอย
โอเคครับ
โอเค
ใครไปตามกันได้อันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ